สวัสดีค่ะ หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร มหาวิทยาลัยนเรศวร ได้เปิดทำการสอนครั้งแรกตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2549 นะคะ และปัจจุบันมีดุษฎีบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วทั้งสิ้นจำนวน 18 คนค่ะ
หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร ปรัชญาของหลักสูตร การสร้างบัณฑิตที่สามารถคิดวิเคราะห์ริเริ่มสิ่งใหม่ สามารถทำวิจัยเชิงลึกและมีทักษะการวิจัย สามารถบูรณาการศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารกับศาสตร์อื่น เพื่อนำไปสู่องค์ความรู้ใหม่ หรือนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารที่ได้มาตรฐานระดับสากล รวมทั้งสร้างบุคลากรให้มีคุณธรรมและจริยธรรม แผนการศึกษา แผนการศึกษาแบ่งได้เป็น 2 แผนคือ แผน 1 เน้นการทำวิจัย และแผน 2 เน้นการเรียนรายวิชาและการทำวิจัย โดยแต่ละแผนแยกย่อยเป็นแผนสำหรับคนที่จบปริญญาโทมาและศึกษาต่อปริญญาเอก คือแผน 1.1 และ 2.1 ใช้เวลาในการเรียน 3 ปี และคนที่จบปริญญาตรีเพื่อศึกษาต่อปริญญาเอก คือแผน 1.2 และ 2.2 ใช้เวลาในการเรียน 4 ปี คณาจารย์ในภาควิชา คณาจารย์ในภาควิชามีทั้งหมด 22 ท่าน แบ่งได้เป็น 4 กลุ่มตามความเชี่ยวชาญได้แก่ กลุ่มแปรรูปและบรรจุภัณฑ์ กลุ่มเคมีอาหารและโภชนาการ กลุ่มจุลชีววิทยาอาหารและความปลอดภัยทางอาหาร กลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์และการทดสอบทางประสาทสัมผัส เมื่อเรียนจบหลักสูตรแล้วสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง อาจารย์ นักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ในภาครัฐหรือภาคเอกชน พนักงานราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้ประกอบการอิสระ หรืออาชีพอิสระ จุดเด่นของหลักสูตร คณาจารย์มีความสามารถในการทำวิจัยเชิงลึก และสามารถหาทุนวิจัยและผลิตผลงานตีพิมพ์อย่างต่อเนื่อง คณาจารย์มีความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมในการทำวิจัยเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริง สิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ได้แก่เครื่องมือขั้นสูงที่จำเป็นสำหรับการวิจัย และห้องปฏิบัติการที่รองรับการทำวิจัยเฉพาะทาง นิสิตที่เรียนในหลักสูตรนี้ทุกคนมีทุนสนับสนุนสำหรับการศึกษา และนิสิตที่ได้รับทุนจากบางแหล่งทุน มีโอกาสได้ไปทำวิจัยระยะสั้นในต่างประเทศ ทุนการศึกษาระหว่างเรียนและความร่วมมือกับภาคเอกชน คณาจารย์ ในภาควิชามีความสามารถในการหาทุนการศึกษา และ มีความร่วมมือกับภาคเอกชนดังต่อไปนี้ ทุนพัฒนานักวิจัยและงานวิจัยเพื่ออุตสาหกรรม หรือทุนพวอ ทุนโครงการปริญญาเอกกาญจนาภิเษกหรือคปก.ทุนแลกเปลี่ยนและทำวิจัย Dual Degree ทุนพัฒนาบัณฑิตศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ หรือวช.และทุนวิจัยของอาจารย์ที่ปรึกษา
สวัสดีค่ะ ชื่อนิดนะคะ เป็นนิสิตปริญญาเอกค่ะ ที่ได้รับทุนพวอค่ะ ซึ่งเป็นทุนวิจัยที่จะต้องทำงานร่วมกับผู้ประกอบการค่ะ โดยงานวิจัยนะคะ ก็จะทำเกี่ยวกับการพัฒนาการควบคุมคุณภาพกระบวนการผลิตไซรัปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงค่ะ ก็คือ NIR นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่รวดเร็วและไม่ทำลายตัวอย่างค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเต้นะคะ เป็นนิสิตปริญญาเอกได้รับทุนรัฐบาลพวอค่ะ งานวิจัยที่กำลังทำนะคะ เป็นการนำ waste จากโรงงานน้ำตาลมาสกัดสารลดคอเลสเตอรอลในเลือด โดยเน้นไปที่การใช้เทคโนโลยีสะอาดค่ะ Sub DME เหตุผลที่มาเรียนที่นี่นะคะ ก็เพราะว่าอาจารย์ที่นี่มีเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศทำให้หนูได้รับโอกาสในการทำงานวิจัยที่หลากหลายมากๆค่ะ มารับประสบการณ์ดีๆด้วยกันนะคะ แล้วพบกันค่ะ
ชื่อนันนะคะ เป็นนิสิตระดับปริญญาเอกทุนพวอค่ะ งานวิจัยที่ทำเกี่ยวกับผลิตน้ำมันและเปปไทด์ที่มีมูลค่าสูงจากแมลงทางเศรษฐกิจค่ะ และก็ศึกษาประโยชน์ต่อร่างกายในด้านการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและสารต้านจุลินทรีย์ค่ะ ชอบที่นี่เพราะที่นี่ดีมากๆในเรื่องเครื่องมือในการวิเคราะห์และอุปกรณ์ในการแปรรูปอาหารที่หลากหลายค่ะ
Hi, I'm Pai. I'm from Cambodia, and now I am in the program of the Royal Golden Jubilee. And nowadays I'm doing the research on the value-added the waste from the industry of rice bran oil. And I got the chance to go to the short-term research in the Malaysia and Taiwan. And I would like to recommend you to register for the student here.
สวัสดีค่ะ ชื่อนนพร ม่วงเวเว่นะคะ ชื่อเล่นชื่อกากค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยนเรศวร สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาค่ะ ในขณะที่กำลังเรียนปริญญาเอกเนี่ยได้รับทุนพัฒนานักวิจัยระดับบัณฑิตศึกษานะคะ ประจำปี 2561 จากคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติค่ะ ส่วนตัวยังได้รับโอกาสในการไปทำงานวิจัยที่สาธารณรัฐจีนไต้หวัน ภายใต้ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัย National ไต้หวัน โดยไปทำการศึกษาเกี่ยวกับ ความเป็นพิษนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพในการลดระดับคอเลสเตอรอลในสัตว์ทดลองค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยยังได้ไป oral presentation ที่เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปน แล้วก็ได้ไปศึกษาดูงานที่เกาะโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ การเรียนปริญญาเอกเนี่ยนอกจากจะทำให้เรามีความรู้เชิงลึกแล้ว ยังทำให้เราได้รับประสบการณ์ในการทำงานวิจัยอย่างเป็นระบบภายใต้การดูแลให้คำปรึกษาของอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะทำให้เราไปถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้ได้อย่างไม่ยากและมีประสิทธิภาพค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายแดนชัยเครื่องเงิน ศิษย์เก่าสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารครับผมได้ทุนการวิจัยจากสำนักงานคณะกรรมการการวิจัยแห่งชาติ อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาร่วมนะครับอาจารย์ประจำหลักสูตรก็สร้างนะครับแรงบันดาลใจนะครับสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็ดึงศักยภาพนะครับของเรานะครับในการเรียน ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์ผู้สอนนะครับ อาจารย์ประจำหลักสูตรนะครับ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารนะครับ ก็คณะวิทยาศาสตร์นะครับและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรัญญาสุวรรณกูล เป็นนิสิตปริญญาเอก ซึ่งเป็นศิษย์เก่านะคะ ของมหาวิทยาลัยนเรศวร ภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารค่ะ ได้รับทุนปริญญาเอกจากโครงการพัฒนานักวิจัยและการวิจัยเพื่ออุตสาหกรรมหรือว่าพวอค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมทุนกับภาคเอกชน คือบริษัทไทย CMS จังหวัดเชียงราย และได้มีโอกาสไปทำวิจัยนะคะ ที่ต่างประเทศคือประเทศแคนาดาค่ะ ปัจจุบันนี้ค่ะดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ด้วยความพร้อมด้านบุคลากรและสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ รวมทั้งโอกาสดีๆที่รออยู่ ขอเชิญชวนทุกท่านมาเรียนกับเรานะคะ